สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนและผู้ปกครองทุกท่าน พบกับครูเหมียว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 อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูเหมียวจะพาเด็กๆไปเรียนรู้หน่วยที่ 6 สุขภาพดีมีสุขค่ะ เด็กๆพร้อมจะเรียนแล้วหรือยัง เดี๋ยวครูเหมียวจะพาไปรู้จักคุณหมอคนสวย เขาจะมาสอนเรื่องนี้ให้กับเด็กๆได้รับฟังกันนะคะ ตาแดงเหรอคะอ้าวสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะโอ้ คุณหมอค่ะ แนะนำตัวเองก่อนนะคะ คุณหมอค่ะ คุณหมอเหมียว วันนี้หมอเหมียวจะมาสอนเด็กๆเรื่องที่1นะคะ เรื่องที่1คือสำรวจสุขภาพและการดูแลตนเองเมื่อป่วย พอดีว่าครูเหมียวส่งต่อให้หมอเหมียวมาสอนเด็กๆเรื่องนี้นะคะ เรื่องการสำรวจสุขภาพและดูแล ตนเองเมื่อตนเองป่วย เราไปเรียนรู้กันเลยนะคะ เกี่ยวกับการสำรวจร่างกายนะคะสำรวจร่างกายเรื่องสุขภาพของตัวเองนะคะ เด็กๆคะเด็กๆเห็นไหมคะ เด็กๆเห็นน้องกล้องไหม น้องกล้องเห็นไหมคะ มีส่วนต่างๆของร่างกาย เราจะสำรวจอะไรบ้างวันนี้ เดี๋ยวคุณหมอเหมียวจะพาไปสำรวจผมนะคะ ผมเด็กๆเนี่ยโดยเฉพาะผู้หญิงมีเหาหรือเปล่า นะคะ เพราะว่าผมยาวกว่าผู้ชาย อาจจะมีเหาหรือไม่เหม็นหรือเปล่า ไปสำรวจต่อไป จะพาไปสำรวจตานะคะสำรวจดวงตาของเด็กๆ ว่าตาของเด็กๆเนี่ยตาแดงหรือเปล่า ตาอักเสบไหมมีขี้ตาเยอะไหมเดี๋ยวไปสำรวจต่อนะคะ พาไปสำรวจจมูก ไปดูสิคะว่าจมูกเราเนี่ยผิดปกติหรือเปล่า มีอาการอักเสบไหมมีน้ำมูกไหล ไหลย้อยเขียวปีหรือเปล่านะคะ พาไปสำรวจปาก สำรวจปากในปากมีอะไร ในปากมีฟัน มีลิ้น มีเหงือก เดี๋ยวคุณหมอเหมียวจะสำรวจดูสิคะว่าในปากของเราเนี่ยมีฟันผุไหมคะ มีเหงือกบวมไหมคะ ลิ้นมีแผลเป็นร้อนในหรือเปล่า เดี๋ยวไปสำรวจต่อเหมียวนะคะ จะไปสำรวจหูของเด็กๆสิคะว่ามีหูเนี่ยมีขี้ไคลไหมคะ อ๋อ มีขี้หูเยอะไหมคะ แล้วก็ อักเสบหรือเปล่านะคะ เมื่อกี้เราสำรวจช่วงบนของร่างกาย เราสำรวจช่วงบนของร่างกาย ต่อไปหมอเหมียวจะพาไปสำรวจส่วนล่างของร่างกายบ้าง ดูซิว่าสำรวจส่วนล่างของร่างกายสำรวจอะไรบ้าง สำรวจผิวหนัง สำรวจผิวหนังนะคะ ว่าผิวหนังของหนูๆเนี่ยของน้องๆเนี่ย มีตุ่มน้ำมีแผลเป็นมีผื่นคันหรือเปล่า สำรวจมือของหนูว่ามีตุ่มน้ำใสๆไหม มี แผลมีผื่นหรือเปล่านะคะ สำรวจเท้าค่ะสำรวจเท้าของเด็กๆว่ามีตุ่มใสมีผื่นคันมีแผลมีพุพองมีน้ำเหลืองมีอะไรหรือเปล่าแล้วเราไปสำรวจกันนะคะ ต่อไปก็จะสำรวจเล็บค่ะเล็บของเด็กๆเล็บของหนูๆเนี่ยยาวหรือเปล่า ถ้าเด็กๆเล็บยาวแล้วมีขี้เล็บอยู่ข้างในเนี่ย ในขี้เล็บเนี่ยมีเชื้อโรคเลยนะคะ เมื่อเด็กๆอมเข้าไป เชื้อโรคเราก็จะเข้าสู่ร่างกายได้ง่าย คุณหมอเหมียวจะสำรวจนะคะว่าเด็กๆเป็นเช่นนั้นหรือเปล่า เด็กๆไปดูผลสำรวจสุขภาพของครูเหมียวกันดีกว่าว่า เรื่องของผมครูเหมียวมีสุขภาพดีหรือเปล่า โอ้ หมอนะคะ หมอเหมียวติ๊กถูกให้คุณครูเหมียว แสดงว่าคุณครูเหมียวมีผมที่สุขภาพดี นุ่ม รื่น หอม ไม่มีรังแคไม่มีเหา เยี่ยมเลยค่ะครูเหมียว ไปดูดวงตาของคุณครูเหมียวกันเลยนะคะ เมื่อช่วงเช้า คุณหมอไปตรวจมาแล้วดวงตาของครูเหมียวเนี่ยสดใส ตาดำ ตาขาวสะอาด มีดวงมีแววประกาย ตาก็ไม่มีขี้ตา ดวงตาก็ไม่แดงไม่อักเสบ โอ้โห ดวงตาคุณครูเหมียวนี่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเลยนะคะ ไปดูจมูกกันค่ะ เมื่อเช้านี้ คุณหมอตรวจจมูกของคุณครูเหมียวแล้ว จมูกเขานี่นะไม่มีน้ำมูก จมูกสะอาด จมูกนี่นะคะ ไม่มี อะไรนะ ไม่มีขี้มูก ไม่มีรอยแผล ไม่มีการอักเสบ โอ้โห จมูกสุขภาพดีมากเลยค่ะ โอ้โห คุณครูเหมียวของเด็กๆเนี่ย สุขภาพร่างกายดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปสำรวจต่อนะคะ เมื่อเช้านี้คุณหมอไปสำรวจคุณครูเหมียวแล้วเรื่องหู เรื่องหูเป็นยังไงคะผลสำรวจ หูครูเหมียวสุขภาพดีค่ะ ไม่มีขี้หูไม่มีขี้ไคลนะคะ สะอาดนะ แล้วก็ไปสำรวจผิวหนัง สำรวจผิวหนัง ผิวหนังครูเหมียวไม่เป็นผดไม่เป็นผื่น สะอาดสะอ้านหอม สำรวจลิ้น ลิ้นของครูเหมียวก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะ สีชมพูสดใส ไม่เป็นฝ้า ไม่เป็นตุ่ม ไม่เป็นร้อนใน แล้วก็ไปสำรวจ มือ สำรวจมือของคุณครูเหมียว ปรากฏว่ามือของครูเหมียวเนี่ยมี สุขภาพร่างกายดี มีสุขภาพมือที่ดี ไม่เป็นแผลไม่พุไม่พองไม่มีผื่นนะคะ ไปสำรวจ เท้าแล้ว เท้าของครูเหมียวเนี่ยก็คือ มีตุ่มมีผื่นนะคะ แล้วก็ ฝ่าเท้ามีรอยแตก แล้วก็เท้ามีเล็บยาว ก็เลยบอกให้คุณครูเหมียวเนี่ยไปหายาทา แก้ผื่นคัน แล้วก็ไปตัดเล็บซะ แล้วก็ไปหายาทาแก้ส้นเท้าแตกด้วย ก็ไปสำรวจเล็บของคุณครูเหมียวเมื่อเช้านี้สรุปว่าเล็บครูเหมียวยาวค่ะ เล็บยาวนะคะ ก็เลยสั่งให้ไปตัดซะ เดี๋ยวเชื้อโรคมันจะเข้าไปซ่อนในเล็บ แล้วเวลาคุณเหมียวหยิบจับอะไร เดี๋ยวเชื้อโรคมันจะเข้าไปในเล็บ คุณหมอก็แนะนำไป คุณเหมียวก็ปฏิบัติตามนะ มาสรุปกันว่าร่างกายของคุณครูเหมียวเนี่ยมีสุขภาพดีหรือเปล่าคะ สรุปแล้วร่างกายของครูเหมียวมีสุขภาพที่ดีค่ะ สุขภาพที่ดีนะคะ เพราะว่า สุขภาพที่ไม่ดีน้อยกว่าสุขภาพดี มีสุขภาพที่ไม่ดีก็แค่บริเวณปากฟันนะคะ แล้วก็อะไรเอ่ย เล็บเท้าที่ยาว แล้วก็เล็บมือที่ยาว แล้วเท้าที่มีแผลนิดหน่อย แค่นี้ แต่ส่วนใหญ่แล้วสุขภาพของครูเหมียวดีค่ะ เด็กๆค่ะ เดี๋ยวเด็กๆไปสำรวจร่างกายของตัวเองสิคะว่าตัวเองมีสุขภาพที่ดีหรือเปล่า นะคุณหมอฝากนะคะ ให้เด็กๆไปสำรวจร่างกายของตัวเองกันนะคะ ทีนี้เด็กๆมาดูสิคะว่า คนที่ร่างกายมีสุขภาพที่ไม่ดีจะเป็นอย่างไร เด็กๆเห็นไหมคะ เด็กๆเห็นภาพตัวอย่างน้องฟ้าไหมคะ เนี่ยเสื้อผ้าสกปรก เล็บมือเล็บเท้าสกปรก หน้าตามอมแมม ดวงตาไม่แจ่มใส ผิวพรรณไม่สะอาดสะอ้าน แบบนี้นะคะ เรียกว่าสุขภาพของร่างกายไม่แข็งแรงนะ มีสุขภาพที่ไม่ดี ดูจากสภาพร่างกายก็ได้ แบบนี้นะคะ จะควรทำอย่างไร ควรทำอย่างไรดีกับคนที่สุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงคะเพื่อนๆ เด็กๆทุกคน เราก็ทำไมคะ เราก็ควรแนะนำนะคะ แนะนำให้น้องฟ้า ไปทำไมคะ ไปอาบน้ำ ให้ร่างกายสะอาด แล้วก็ไปตัดเล็บ ทั้งเล็บมือเล็บเท้า แล้วก็ทำไมคะ ให้แปรงฟันอย่างที่คุณหมอบอกทำไมแปรงฟันตอนเช้า หลังรับประทานอาหารแล้วก็ก่อนนอน แล้วก็ทำไมคะสระผมด้วยแชมพูที่สะอาดแชมพูที่หอม ยิ่งถ้าเป็นเหาด้วย น้องฟ้าต้องไปใส่ยาฆ่าเหา ดวงตาที่ไม่สดใส ดวงตาที่สกปรกก็ไม่ล้างหน้าไงคะ มีขี้ตา แล้วก็รับประทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์ เขาก็ต้องอาบน้ำล้างหน้าล้างตา แคะขี้ตาฟอกสบู่ให้สะอาด ใบหูนี่ใบหูที่สกปรกก็ต้องทำไมคะ เอาผ้าชุบน้ำเช็ดใช่ไหม แล้วก็ต้องแคะหู เนี่ย หลายอย่างเลย ฟัน ลิ้นอะไรก็ต้องแปรงฟัน แปรงลิ้นด้วย ถึงจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสะอาดสมบูรณ์ นะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่ฝากเด็กๆด้วยดูแลกันด้วยนะคะ เรื่องความสะอาดเรื่องสุขภาพรับประทานอาหารให้มีประโยชน์ เดี๋ยวคุณหมอนะคะ จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องการดูแลตนเองเมื่อป่วย เมื่อเราป่วยเราจะดูแลตนเองได้อย่างไรไปดูกันเลยค่ะ อ้าวนี่ น้องก้องเกิดอะไรขึ้นคะ น้องก้องเป็นยังไงเนี่ย ปวดหัวตัวร้อนค่ะ ปวดหัวตัวร้อน เราจะทำอย่างไรดีคะ ก็ทำไม ที่วัดอุณหภูมินะคะประหลอดวัดอุณหภูมิประหลอดวัดอุณหภูมิต้องมีติดบ้านไว้เลยให้เด็กๆอมหรือเหน็บที่รักแร้ ก็ได้ให้ดูสิคะว่ามีอุณหภูมิที่สูงเกินไปไหม อุณหภูมิเกิน36หรือเปล่าถ้าอุณหภูมิเกิน36เช่น39 40แบบนี้แสดงว่าตัวร้อนมากต้องทำไมต้องเอาผ้าชุบน้ำเช็ดตัว หรือพาไปหาคุณหมอนะคะนี่คือการดูแลตนเองเบื้องต้นคือต้องมีประหลอดวัดไข้ติดไว้เลยไว้วัดอุณหภูมิเมื่อตัวร้อนเกินไปก็ทำไมคะนำผ้าชุบน้ำมาเช็ดตัวเพื่อลด อุณหภูมิจากร่างกายให้เย็นลงแล้วถ้าไม่ดีขึ้นก็ไปหาคุณหมอค่ะ โอ้โห น้องเต้เกิดมีบาดแผลที่ศอกที่หัวเข่า เกิดอุบัติเหตุลื่นหกล้มหรือไม่ก็ตกจากที่สูงเราควรดูแล อย่างไรดีนะ เราก็ทำไมคะดูแลตัวเอง ก่อนก็คือ ทำไมคะก็พาไปล้างแผลก่อนดูก่อนว่าแผลเนี่ยเป็นมากหรือเป็นน้อยแต่ถ้าเกิดว่าแผลเป็นมากพาไปหาคุณหมอนี่น้องเต้เขาขาหักแขนหักแน่ๆเลยเราต้องพาไปโรงพยาบาลเราต้องพาไปโรงพยาบาลให้คุณหมอเขาทำไมคะตรวจเช็คอาการแล้วก็ พันแผลเข้าเฝือกนะคะไปดูต่อไปค่ะเด็กๆน้องฟ้าทำไมคะสกปรกมากเลยทำไมเมื่อสกปรกมากเลยร่างกายสกปรกโอ้โห ไม่สะอาดสะอ้านเราก็ต้องทำไมคะพาน้องฟ้าไปอาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาดสระผมถูเนื้อถูตัวอะไรนะแคะขี้ตาฟอกหน้าฟอกตัวแปรงฟันทำชำระร่างกายให้สะอาดแล้วน้องฟ้าก็จะมีสุขภาพที่อะไรคะที่แข็งแรงสมบูรณ์กันนะคะอะไรบ้างคะเด็กๆพบกับคุณหมอเหมียวแล้ว เด็กๆก็รู้เรื่องราวเกี่ยวกับการสำรวจสุขภาพร่างกายและการดูแลตนเองเมื่อป่วยแล้วกันใช่ไหมคะเดี๋ยวเด็กๆไปอ่านนะคะอ่านภาษาไทยกับครูเหมียวก่อนนะคะวันนี้ครูเหมียวนำตัวอะไรมาฝากเด็กๆคะเนี่ย นำตัวออ่างมาฝากเด็กๆค่ะออ่างนะคะผสมกับสระอา อ่านว่าออะอะออะอะ ไปดูกันเลยค่ะออ่าง ผสมกับสระอาออ่างออกเสียงอ ออาอาออาอา อ ผสมกับสระอี อ อีอี อ อีอี อ ผสมกับสระอี อ อีอี อ อีอี อ ผสมกับสระอะไรคะสระอือ ผสมกับสระอือออืออือออืออือ อผสมกับสระอะไรคะสระอือออืออือออืออืออผสมกับสระอะไรคะต่อไป อผสมกับสระ อุออุอุออุอุ อ ผสมกับสระอู ออูอูออูอู เด็กๆคะเด็กๆต้องทบทวนการอ่านนะคะพยัญชนะผสมกับสระนะสระมีอะไรอะอาอีอีอึอืออุอูนะคะ อะอาอีอีอึอืออุอูเด็กๆต้องท่องแล้วก็ พยายามเอาพยัญชนะมาผสมกับสระแล้วอ่านทุกวันนะคะคุณครูนะคะฝากการบ้านนะคะฝากการบ้านให้เด็กๆทำไมคะให้เด็กๆไปสำรวจตัวเองนะสำรวจตัวเองแล้วบันทึกว่าผ่านหรือไม่ผ่านลงในแบบบันทึกการสำรวจสุขภาพที่ผู้ปกครองสร้างให้โดยทำเครื่องหมายถูกในช่องยิ้มและทำเครื่องหมายผิดในช่อง หน้าบึ้งถ่ายรูปพร้อมกับหน้าสวยๆของเด็กๆนะคะ ลงมาในอัลบั้มวันที่ 5 กรกฎาคม 64 เด็กๆมาดูแบบสำรวจร่างกายกันนะคะนี่คือตัวอย่างแบบสำรวจร่างกายช่องที่ 1 เขียนว่าสำรวจร่างกายสำรวจผมสำรวจตาสำรวจฟันนะคะตามนี้เลยครูเหมียวให้สำรวจผมตาและฟันช่องที่ 2 ก็เป็นหน้ายิ้มเขียนหน้ายิ้มไว้ช่องที่ 3 ก็เขียนหน้าบึ้งไว้แล้วก็แถวสุดท้ายก็เขียนว่าสรุปนะคะแบบนี้แล้วก็สำรวจผมแล้วเด็กๆสำรวจแล้วผมตัวเองมีเหาก็แสดงว่าสุขภาพไม่ดีแต่ถ้าผมมีสุขภาพดีก็ให้ติ๊กถูกไปสำรวจตาตาไม่เป็นแผลไม่มีขี้ตาตาสะอาดนะคะก็สุขภาพดีติ๊กถูก ไปสำรวจฟันฟันไม่ผุฟันดีฟันสวยก็สุขภาพดีแต่ถ้าฟันผุก็ต้องกากบาทแล้วก็มาดูสิคะว่าสุขภาพดีหรือสุขภาพไม่ดีอันไหนมีน้อยกว่ากันถ้าสุขภาพดีมีน้อยก็แสดงว่าสุขภาพไม่ดีแต่ถ้าสุขภาพดีมีมากกว่ามีถูกมากกว่าก็สรุปว่าเด็กคนนั้นเป็นสุขภาพดี เด็กๆลองไปสำรวจร่างกายของตัวเองดูกันนะคะ สุขภาพดีค่ะ เด็กๆจ๋าเดี๋ยวเด็กๆไปนับเลขกับครูเหมียวกันดีกว่าค่ะ นับเลข 21 ถึง 30 เด็กๆไปดูเลยนะคะ ตัวแรกค่ะ 21 มี 2 กับ 1 มี 2 กับ 1 มี 2 กับ 1 อ่านว่า 21 21 ไทย 21 อาราบิก อ่านว่า 21 22 มี 2 กับ 2 มี 2 กับ 2 22 ไทย 22 อาราบิก 20 22 ไทย 22 อาราบิก อ่านว่า 22 23 มี 2 กับ 3 มี 2 กับ 3 อ่านว่า 23 24 มี 2 กับ 4 มี 2 กับ 4 24 ไทย 24 อาราบิก อ่านว่า 24 25 มี 2 กับ 5 มี 2 กับ 5 25 ไทย 25 อาราบิก แล้วก็อ่านว่า 25 26 มี 2 กับ 6 มี 2 กับ 6 26 ไทย 26 อาราบิก อ่านว่า 26 27 มี 2 กับ 7 มี 2 กับ 7 27 ไทย 27 อาราบิก อ่านว่า 27 28 มี 2 กับ 8 มี 2 กับ 8 28 ไทย 28 อาราบิก อ่านว่า 28 29 มี 2 กับ 9 มี 2 กับ 9 29 ไทย 29 อาราบิก แล้วก็อ่านว่า 29 30 30 มี 3 กับ 0 3 กับ 0 30 ไทย 30 อาราบิก แล้วก็3อ่านว่า 30 ต้องหมั่นทบทวนนะคะ เด็กๆ ทบทวน1ถึง10 11ถึง20 แล้วก็ 21ถึง30 ทุกวันจะได้จำได้นะคะครูเหมียวมีตัวอักษรภาษาอังกฤษมาฝากค่ะ คือตัว O O ออกเสียงออก O ออก เด็กๆ นิ้วชี้ขึ้นมาค่ะ นิ้ววิเศษ แล้วเด็กๆก็วงกลมแบบนี้ circle นี่คือ O ออกเสียงออก O ออกพิมพ์ใหญ่แล้วก็ O ออกพิมพ์เล็ก พิมพ์ใหญ่ต่างกับพิมพ์เล็กอย่างไร พิมพ์ใหญ่ตัวใหญ่กว่า พิมพ์เล็กก็ตัวเล็กกว่า เขียนเหมือนกันนะคะ สำหรับวันนี้เรื่องการสำรวจร่างกายและการดูแลตนเองเมื่อตัวเองป่วย ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย